สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมไปฟังคอมเมนต์ชาวโลกคอมเมนต์ชาวโลกวันนี้เป็นคอมเมนต์ชาวโลกเกี่ยวกับเรื่องราวของลิซ่า BLACKPINK กับการโชว์เต้น We Rock เพลงทีม Youth With You ซีซั่นสามนะครับต้องบอกได้เลยว่าดีมากแล้วก็ทำเอาแฟนๆอึ้งเป็นอย่างมากนะไม่ว่าเธอจะเต้นครั้งไหนก็ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็เป็นกับกระแสกันอย่างแพร่หลายไม่ว่าจะเป็น แฮชแท็ก ลิซ่า Rock the World นะฮะนี่ฮะเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับเราก็อยากฟังคอมเมนต์ชาวโลกว่าคิดเห็นอย่างไรกับลิซ่าของเราว่าพวกเขาชื่นชอบกันขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังกันครับเมนที่หนึ่งกล่าวว่าเธอทำให้มันดูง่ายดายมากอืมเมนต่อมาว่าหลายคนสามารถเต้นได้แต่ออร่าของเธอเมื่อใดก็ตามที่เธอเต้นแตกต่างกันมากเธอเกิดมาเพื่อเต้นเมนต่อมากล่าวว่าเธอพูดด้วยตัวเองว่าเธอแทบจะล้มทั้งยืนหลังจากการเต้นเธอไม่ได้แสดงความเบื่อหน่ายระหว่างการบันทึกและเธอเป็นมืออาชีพและน่าทึ่งมากเมนต่อมากล่าวว่ารายละเอียดและทุกท่วงท่าของเธอช่างสวยงามเมนต่อมาบอกว่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงถึงไม่ต้องการเด็กผู้ชายเขาต้องการและลิสามโนบาล <laughs> เม้นต่อมากล่าวว่าถ้าคุณชอบก็ยกมือขึ้นถ้าคุณไม่ชอบเธอก็จงยกระดับความคิดของคุณนะครับเออเม้นต่อมาบอกว่าแม้ว่าเธอจะสอนเด็กผู้ชายแต่เธอเป็นนักเต้นที่ดีที่สุดเป็นหัวใจของทั้งชายและก็หญิงเม้นต่อมากล่าวว่าคุณรู้ไหมว่าการเต้นนี้ยากที่สุดแต่เธอก็ทำมันได้เม้นต่อมากล่าวว่าฉันไม่แปลกใจว่าเธอคือลลิสาลิซ่ามักดูดีที่สุดบนเวทีเม้นต่อมาว่าแท้จริงแล้วเธอสามารถควบคุมร่างกายได้ดีที่สุดเม้นต่อมากล่าวว่าลิซ่าเป็นศูนย์กลางของความสนใจในทุกที่เม้นต่อมากล่าวว่าลิซ่าพยายามเต็มที่แล้วเธอบอกว่าถ้าเต้นนี้เหนื่อยมากหลังจากการซ้อมเสร็จเธอก็อยากจะอาเจียนเลยเม้นต่อมากล่าวว่าเธอไม่เคยปล่อยให้เรารู้ว่าเธอเหนื่อยแค่ไหนฉันเป็นห่วงเธอจริงๆเม้นต่อมากล่าวว่ามันเป็นความแม่นยำความแข็งแรงความคมชัดและก็รายละเอียดการแสดงออกเฉพาะจากนักเต้นชั้นยอดของพวกเขาลิซ่าเป็นเหมือนเครื่องจักรนะครับเม้นต่อมาว่าเป็นการเต้นเป็นเรื่องที่ยากมากต้องการพลังงานและการยืดหยุ่นสูงแต่ลิซ่าทำให้มันดูง่ายนี่คือนักเต้นหลักของเราทุกคนเม้นต่อมาบอกว่านี่คือวิธีที่นักเต้นที่เก่งที่สุดในวงการเคป๊อปชอบนะครับถ้าในตอนท้ายนั้นเธอคือราชินีจริงๆเม้นต่อมาบอกว่าเธอเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากฉันสามารถเห็นได้จากทุกการเต้นของเธอเม้นต่อมากล่าวว่าลิซ่ามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เสมอทำไมเธอถึงทำให้มันดูง่ายดายขนาดนี้เม้นต่อมาว่าคุณจะเห็นว่าเธอเคลื่อนไหวได้คมและดีแค่ไหนเมื่อเริ่มต้นการเต้นเม้นต่อมากล่าวว่าเธอทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกท่วงท่าและการเต้นครั้งนี้อย่างสมบูรณ์แบบเม้นต่อมากล่าวว่าเธอสามารถดึงทุกอย่างออกมาได้อย่างน่าจดจำด้วยสไตล์ของเธอเองซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของเธอเม้นต่อมากล่าวว่าเธอมีพร้อมทุกอย่างอารมณ์และความแม่นยำและความแข็งแกร่งเม้นต่อมาว่านี่คือเหตุผลที่ลิซ่าเป็นไอดอลของผู้คนมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่เมื่อจำเป็นเธอก็จะแสดงสถานะราชินีของเธอให้ทุกคนเห็นนั่นก็คือคอมเมนต์ของชาวโลกที่มีต่อลิซ่า BLACKPINK นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะคอมเมนต์กี่ครั้งกี่ครั้งนะพวกเขาก็อวยก็ชอบมากที่พวกเขาอวยลิซ่าของเรานะครับอย่างจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะก็เลยโชว์ศักยภาพออกไปอีกครั้งหนึ่งครับใน Youth With You ต้องบอกว่าทุกการเคลื่อนไหวทุกท่วงท่านะครับแล้วก็แววตาที่มองกล้องนั้นสุดจริงลิซ่าบอกว่ามันเป็นการเต้นที่เหนื่อยมากๆครับแต่เธอก็พยายามนะถ่ายทอดมันออกมาอย่างสุดฝีมือแฟนๆก็ชื่นชมมาณจุดนี้ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ลิซ่า BLACKPINK ด้วยแล้วกันใน Youth With You นะฮะสำหรับใครที่จะดูเต็มๆก็ดูได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับแล้วก็มีทาง WeTV ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หากคุณชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แอดมินด้วยไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ